เอาละ ทหารทั้งหมด เราจะต้องจัดแถว เพื่อต้อนรับท่านนายกทั้งหมด จัดแถว
เย้
ดีมาก
สุภาพ
ฮะอะไร
สุภาพ
นี่คือ
พร้อมรบครับ
ถ้าพร้อมรบคือ
สารพาม
เรียกเตรียมตัว
จะคำมาทำ
เหมือนเดิมเลย เอาละเราอยากจะรู้ ว่าการเป็นทหารให้อะไรกับเราพลทหารจีปาจีน
ครับท่าน
บอกมาสิเป็นทหารให้อะไรกับเรา
เกิดเป็นทหาร รู้จักเสียสละ รู้จักความอดทน
ดี
อดกลั้น เกิดเป็นทหารไทย เลือดเนื้อเชื้อไขต้องชดใช้แผ่นดิน เกิดมาครั้งนี้มีแค่ครั้งเดียววันนี้
เดี๋ยว
ฮะ
มึงเป็นอะไร
อ๋อเป็นพลทหารครับ
อ้าวแล้วไปยืนแพร่อะไรเนี่ยแค่ถามนิดเดียวนี่ไปฝึกแทนเหรอ
อ๋อผมยืนข้างนอกไม่ได้ยืนแล้วจะลืมหน้าที่ตัวเองครับ
โอ้โธ่ เมื่อคืนนี้พลบูรณ์
ครับหัวหน้า
เมื่อคืนพลบูรณ์เฝ้าเวรยามใช่ไหม
ใช่ครับ
ออกมารายงานให้เพื่อนๆฟัง เมื่อคืนนี้เฝ้าเวรยามเป็นยังไง ทหารอะไรเป็นทหารอะไร อันนี้คือทหารอะไร
ผมชอบไมเคิลแจ็คสันครับ
เดี๋ยวคุณเป็นทหารอะไร
ผมเหรอฮะเป็นทหารหาเรื่องฮะ
เฮ้ย ทหารอะไรทหารหาเรื่อง
ทหารผ่าน
แฮ่แล้วมาเกี่ยวอะไรทหารหาเรื่อง
เหมือนกันครับ
อ๋อผ่านไปเรื่อย
ใช่ฮะ
ทำอะไร
นึกอยู่ครับท่าน
เป็นทหารอะไร
ผมมากัน3 คนครับ
ทหารมากัน3 คน ทหารอะไร
สามพรานครับผม
ฮะ
ไม่ดีครับไม่ดีครับ ผมขอโทษครับ ผมขอโทษผมตื้อผมโง่ผมขอโทษครับ ไม่ดี
ไป
ไม่ดี
ถอยไปก่อน ผมให้เวลาคุณ
ไม่มีใครกระซิบไม่มีใครกระซิบไอสัตว์ฉากอื่นกระซิบกูจัง
พลทหารน้อง
ครับ
ก้าวมารายงานว่าคุณเป็นทหารอะไร
ผมเป็นทหารที่ต้องมีข้าวเหนียวครับ
ทหารอะไร ของกู ทหารอะไรนะ
ทหารที่ต้องมีข้าวเหนียวครับ
ทหารอะไร
ทหารลาบครับ
ทำไมต้องมีข้าวเหนียวอ่ะ
ก็กินกับลาบไงครับ
เฮ้ เยี่ยม พอเท้า เป็นทหารอะไร
ทหารที่ไม่ใช่ทหารน้ำครับ
ทหารอะไรอ่ะ
ทหารบก
พลบูล
โอเคครับ
คุณเป็นทหารอะไร
ผมเป็นทหารที่ผู้หญิงชอบครับ
ทหารอะไรอ่ะ
ทหารเลียครับไม่ดีต้องถอยแล้ว
เรีย เขามีแต่ทหารเรือ
ครับผมจะ
อีสานนะคุณอยู่อีสานอยู่อีสานนะเป็นทหารเรือ
อะไรนะ
ไออันไหนไม่ฮาเนี่ยหูดีจังเลยอันไหนฮาฮาเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าอยู่นั่นน่ะ
เอาอย่างนี้นะ
น้องชอบน้องชอบ
ทหารทุกนายที่วันนี้เรียกให้มาเข้าแถวจัดแถวเพื่อรอต้อนรับท่านนายกแต่ก่อนที่ท่านนายกจะมาวันนี้อยากจะให้ทุกคนเนี่ย โชว์ควงปืนเพื่อต้อนรับท่านนายกพลทหาร ออกมาโชว์ควงปืน ปฏิบัติ ควงปืนโชว์
ไปไหนกันดีเธอวันนี้ ฮะพารากอนไหมล่ะ ฮะ ไอ้ไม่เอานะไปสยามดีกว่านะ
พลทหารแจ๊ด
ครับ
นี่ทำอะไรเนี่ย
ควงปืนครับ
ฮะ คนละอย่างกัน โธ่คุณเป็นพลทหารยังไง เข้าแถวเลย
พลทหารน้อง
พลทหารตั๊ก ออกมาโชว์ควงปืนนี่
ครับ
เดี๋ยวไปหนึ่ง อะไรนะของผมเป็นไร
พี่ไม่รู้
โดนแย่งไปแล้วครับ โดนควงปืนแย่งไปแล้วครับ
พี่ไม่รู้พี่ก็นึกอะไรได้พี่ก็เอาก่อนเลยพี่ไม่รู้ ถ้ารู้ว่าของน้องพี่ก็จะไม่เล่น แต่พี่ก็ไม่มีอะไรในหัวกันเพราะตอนซ้อมพี่มันไม่ได้ถามพี่ไง อยู่มันถามพี่พี่ก็เลยต้องเอาคิดอะไรพี่เอาก่อนถ้ารู้ของน้องพี่ไม่เอาหรอก
ครับ
น้องมึงอย่าไปคิดมาก
ครับ ครับ
ดูกูตอนนี้ดิตากูยังลอยอยู่เลย
เอางี้พลทหารน้อง
ครับ
โชว์ควงปืน
ครับ
เตะมา
เฮ้ยดี
ครับ ไหนได้
อุ้ยเด็ดเลย
เฮ้ย น้องครับถ่ายใหม่ไหมเอาควงปืนไปเดี๋ยวพี่เล่นอันนี้
เล่นไปแล้ววันนี้
โอเค
ของคุณดีคุณดีใช้ได้
ครับ
โชว์ควงปืน คนคอย support คุณเยอะมาก เอาควงปืน
จะดูต่อเหรอครับผม จะดูต่อแล้วฮะ
นี่ แฟนๆผู้มีเกียรติเขามารอต้อนรับนายกเขาอุตส่าห์โห่ร้องต่อกระซิบให้กับคุณ
โอเค ได้ครับ music มา
โอเค ฉันรู้ว่าแกไม่ไหว
เส้นเลือดปูดเลยขมับ
เอาละทั้งหมดการแถวรอรับนายก ผม พลทหารชัชชัย พร้อมกับ ทหารอีก300 นาย
3 นายครับ
ผมพลทหารชัชชัยพร้อมด้วยพลทหาร3 นาย รอต้อนรับนายกอย่างเป็นทางการครับผม
คุณเป็นทหารอะไร คุณเป็นทหารอะไร
ผม
ครับ
เป็นทหารไข่เค็มครับ
ทหารอะไรฐานไข่เค็ม
ทหารเรือครับ
ทหารเรือไข่เค็มไง
อยู่กับน้ำไข่เค็มครับผมเชิญครับ
หัวไวมากควงปืนโชว์สิ
ท่านครับ ทำครับท่านทำท่านทำนี่เหมือนมึงทำกับกูอะ
ควงปืนไปไหนอาวุธไปไหน
ปืนอยู่นี่ครับท่าน
อ่ะดีนะท่าสวยคุณไปควงคู่กับเขา สองคนท่าเมื่อกี้
นะครับ
ตีมา
อ่ะพอไม่ได้แล้วก็เข้ากันมา
เขาบอกให้เข้าไปเอง
คุณบ่นอะไร คุณบ่นอะไร
เหมือนใจคิดแต่ไม่รู้พี่จ๋า
เข้าแถว
ครับเลย
ให้เป็นระเบียบวินัย
ครับผม
สื่อมวลชนนะห้ามเอาภาพนี้ไปลงข่าวนะผมขอทุกคนทุกคนใจมากนะที่มารวมวันนี้ ต้อนรับผมดีมากทุกคนเลยใครจะมารายงานเชิญ
ท่านครับ
มีอะไร
ผมก็เจอท่านมาหลายงานแล้วข้างๆท่านนี่ใครครับ
สงสัยอะไรผมไปที่ไหนก็มีคนติดตามผมนั้นอยู่แล้วนะ แต่ผมก็คัดเอามือดีที่สุดด้วย ทุกครั้งผมไปต้องมีคนตามผมแล้วคนที่คุณถามเมื่อกี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะคุณจะทำไปเล่นคุณถึงตายได้นี่คือมือปราบระดับพระกาฬของผม
ผมคือ ติ๊กเจษฎาพรมาจากเกม Free Fire ครับผม
ผมเข้าใจว่าติ๊กเจษฎาพรเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่แต่อันเนี้ยคือใครครับเนี่ย
ผมปลอมตัวมาปฏิบัติหน้าที่ตัวจริง จริงๆแล้วอ่ะ อ้าวทำไม
ปลอมตัวปฏิบัติหน้าที่ตัวจริง
ผมปลอมตัวมาบัตรตำรวจ
ท่านพาใครมาครับ
ผมแนะนำให้ก็ได้เขาปลอมตัวมาปฏิบัติหน้าที่
ใช่ครับผมปลอมตัวมาปฏิบัติหน้าที่แทนจริงๆแล้วผมเป็นน้องของติ๊กเจษฎาพรผมคือต้องเจตนารั่ว
คุณอย่าทำเป็นตลกไป
ทำไมครับท่าน
บุคคลคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา
เป็นคนอะไรฮะ
ผมเคยเห็นมากตาของผมเองแล้วแถวถนนข้าวสาร
ยังไงฮะ
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ฝรั่งอยู่ในร้านประมาณ20กว่าคน
โอ้โห
จิ๊กโก๋อีกประมาณเกือบ30คน
ครับ
พลทหารท่านนี้เดินไปด้วยดินสอแท่งเดียว
อย่าบอกนะดินสอไปแทงเขาฮะ
ไปสั่งเอ็นไก่ทอดกับเบียร์2 ขวด เขาเป็นนักดื่มอย่างเลือดเย็น
ดื่มแล้วยังขนาดไหนท่าน
ดื่มแบบเย็นๆไม่เย็นก็ไม่ดื่ม
ทำไม
เอาละทุกคน สนุกสนานก็พอทุกคนแล้ว รู้จักกันดีแล้ว
ครับท่านผม
เอาละ วันนี้ผมอยากจะบอกกับทุกคนว่าวันเด็ก ทุกๆครั้งเราก็จะมีคำขวัญ ให้กับเด็กๆและถ้าพวกคุณน่ะทั้ง4คน กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งคำขวัญของพวกคุณน่ะคุณจะคิดคำขวัญกันว่าไงตอบผมมาสิเอาเริ่มจากคุณก่อน
ผมได้ครับส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวสวยอมวยอึมสยิมกึ๋ยครับผม
คำขวัญนครชัยศรีป่ะเนี่ยเกือบถึงนครปฐมอยู่แล้ว มีส้มโอหวานด้วยของคุณเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วแต่ใครจะคิดอะไรก็ได้คุณล่ะคุณบริบูรณ์
เลียมจ๋า ฟังพี่นะอย่าไปแต่งงานกับใคร รอพี่กลับมานะเลียม
นี่ของคุณใช่ไหม เอาวันนี้ใช่ไหมเปลี่ยนไหม ให้โอกาสคุณอีกทีแล้วกันนะคุณบริบูรณ์เปลี่ยนเอาที่เขาเขียนมาไหม
ดีกว่าครับท่าน
ลองดูสิดีกว่าขวัญเลียมอะไรเมื่อกี้
เด็กดีคืออนาคตของชาติแต่ถ้าน้องเรื่องมากก็ขออนุญาตไปซื้อกินครับผม
เอาอันนี้ตั้งแต่ที่แรกก็ไม่เสียเวลาแล้ว
ให้มาก
ไอ้ขวัญลงขวัญเลียมอะไรก็ไม่รู้ เอาคุณประดง
ครับ
คำขวัญ
กลางวันไม่ตื่น กลางคืนไม่หลับอย่างอื่นไม่จับ ขยับเป็นแดกเบียร์ครับผม
เอาปะปายนี่มีปะปาย อ้าว คุณชัดชัยคำขวัญคุณ
ไม้ขัดแตะแหกแตะเด็กดูรู้แตะครับผม
อันนี้ถือว่าดีเราเป็นทหารร่วมชาติ ต้องช่วยการไม้ขัดแตะนี่ไม่ได้หยาบนะเอาไม้ไผ่มาสานกันเอามาขัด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 เขาเรียกไม้ขัดแตะ
ครับ ครับผม
รู้พูดเพื่ออะไรก็ไม่รู้ คำขวัญของผม ในปีนี้
ครับ
ผมเตรียมมาแล้ว
ครับผม
คำขวัญของนายกปีนี้ก็คือเด็กชอบคิดให้เป็นนักเขียน เด็กรักเรียนเป็นนักบัญชี เด็กดีต้องเป็นทหาร เด็กขี้รำคาญให้มาเป็นนายก ประเทศอื่น ประเทศเราต้องขยันนะทุกคนต้องขยันทุกคนก็ให้ทุกคนไปบอกลูกบอกหลานด้วยจำกันได้ไหม
ได้ครับ
ต้องพร้อมๆกันดิให้ผมฟัง
ครับ
เด็กชอบคิดให้เป็นนักเรียน เด็กเขียน ให้เป็นทหาร เป็นนายก
อร่อยดี ไปเลย
อย่าพายพิลิพาย
นะครับ
อันสุดท้ายได้ยินคำว่าพิมพ์ริพายอะไรคนเดียวเลย ใครว่าพิมพ์ริพายโผล่ว่าไงวะ
นะครับ
มีอะไร
ที่ท่านท่องมาเมื่อกี้มีพลทหารแจ๊สจำได้คนเดียวครับ
เก่งมากแล้วเราเนี่ย
ท่องให้ท่านฟังเผื่อได้ยศเลื่อนยศ
ก้าวข้างหน้า19ต้องผมฟังเดี๋ยว เชิญคุณประดุง
เด็กดีพายชายพายพิลิพาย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 พิลิพายพิลิพายครับ
นั่นแหละเด็กดีทุกคนต้องขยันเป็นฝีพายมึงบ้าปะเนี่ย เอาล่ะทุกคนเนื่องในงานวันเด็กปีนี้เราจะทำเซอร์ไพรส์ให้เด็กทุกๆปีเราก็จะพาเด็กไปที่สำคัญสำคัญของประเทศ
ครับ
นะแต่วันนี้ เราก็เตรียมซื้อ ไม่ได้เตรียมซื้อเราซื้อไว้แล้วซื้อมาตั้งแต่ เดือนมีนาแล้ว
ซื้ออะไรท่าน
วันนี้เอามาโชว์ซะเลย เรือดำน้ำ
ท่านครับเราซื้อเรือดำน้ำ เราไปรบกับใครนะ
ไปรบกับใครที่ไหนยังไม่รู้ยังไม่ได้คิดไปรบกับใครซื้อไว้ก่อนทำไมอ่ะฮะคุณงี้คุณคิดเห็นค้ากับกองทัพเป็นไงฮะกองทัพเนี่ยมันต้องมีอาวุธมันต้องมีผมซื้อเรือดำน้ำมาผิดตรงไหนฮะฮะฮะโต
โดดเด่นโดดเด่น
ผมขอเลยนะ
ขออะไรท่าน
ขอให้ใครก็ได้เวลาที่กูโดนรวบตัวไปขอให้ไปดูกูด้วย อย่าปล่อยกูโดดเดียว ใจป่ะอ่ะเดี๋ยวเรือดำน้ำมาโชว์จ่าหลุยได้เวลาโชว์เรือดำน้ำ
ท่านครับ
แต่แล้วก็มายืนเบียดกูอีกลงมานี้สิ
น้ำชนครับ
แต่ท่านเรา
รู้จักหลบจากหลีกเขาบ้าง อ่ะโชว์ศักยภาพ
เรือของเรานะครับตอนนี้ก็ได้ลาดตระเวนหน่วยน่านน้ำนะครับ เราล่องมาตั้งแต่ทะเลจีนใต้
นี่
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าแปซิฟิก และพิชิต สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแล้วก็แวะซื้อหัวปลาที่ช่องนนทรีครับ
ซื้อมาทำอะไรท่าน
อ้าวก็ซื้อมาซดกับเบียร์ไง
อ๋อ
มันลงคอ
ดูท่าจะหิวนะครับเนี่ย
อะไรนะ
ดูท่าจะหิวนะครับจ่า
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ว่าแต่ไอเรือดำน้ำเนี่ยมันยิงตอร์ปิโดทางไหนครับท่าน
ตอร์ปิโดเป็นตอร์ปิโดอะไรเอาไปยิงใครหมายนี้เอาตอร์ปิโดมาทำลายเสียงดังหนวกหูชาวบ้านเขาบ่นรำคาญมาขนาดจุดพลุยังไม่ได้เลยไม่ต้องเอาตอร์ปิโดออกไปเอาเรือดำน้ำมาอย่างเดียวแต่ผมติดอาวุธไว้แล้วคุณไม่ต้องห่วงจ่าหลุย
ครับผม
โชว์ศักยภาพของเรือดำน้ำเราหน่อย อาวุธ
ตอร์ปิโดลูกที่หนึ่งยิง ยิงตอร์ปิโดลูกที่สองยิง
ใครสั่งกุ้งแม่น้ำ
เอาแล้วเฮ้ยทหาร
ทำไม
เก็บตอร์ปิโด
เก็บเร็ว
เก็บ อกหนีไปแล้ว เก็บ
ท่าน
เอาออกมาสิจ่าหลุย
นี่ครับ
นี่ ตอร์ปิโดเลยมีฉมวกด้วยท่านครับ
ก็ผมไม่ไปเอารบกับใครซื้อเรือดำน้ำมาแล้วก็ติดฉมวกเกิดชาวบ้านเขาเดือดร้อนอะไรขึ้นมานะปลาเปือไม่มีกินโทรมาที่กองทัพเราแล้วก็เอาเรือดำน้ำออกไปแล้วเอาฉมวกไปแทงปลาให้เขา
เดี๋ยววันนี้แกงส้มครับได้ปลาช่อนมา2 ตัว
นี่เห็นไหม นี่ได้มา2 ตัวแล้วปลาช่อน
ท่านครับ
ก็เป็นไร
ที่ท่านนายกอะไรครับเนี่ย
ผมนายกสมาคมปลาหมอสี
อ้าวไม่ใช่นายกรัฐมนตรี
ใครบอกคุณอ่ะ
เราก็แจ้งมาว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรี
ก็คนก็เชิญผมมาเนี่ยผมก็มาแถลงแล้วไงเอ้าคุณอย่าเรื่องมากกับผมนะจ่าหลุย
ครับผม
มีคนประท้วงมีผู้ประท้วงมีผู้ประท้วง
ยิงด้วยอาวุธหนักครับ
มา
นี่ตำหมาก
อยู่กันเลยเฮ้ย
ไป
เฮ้ย เฮ้ย
ไล่ไปหมดเอาออกไปหมดดันออกไป
อาวุธ
ดันออกไป
หาเรื่องอาวุธ
ดูเขา อย่าเดี๋ยวเสียศักยภาพเรือดำน้ำ
โอ้ย
เฮ้ย อาวุธกองทัพรักษาอาวุธกองทัพไว้ ดูแลเรือดำน้ำจ่าหลุยดูแลเรือดำน้ำ
ครับตลาดเรือ โอ้ ครับ ขอลาออกครับ
เดี๋ยวอันไหนกระเทียมอันไหนรังแควะ
ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ